วันนี้สมปองมีเรื่องเล่ามาอีกแล้วนะฮะ จากประสบการณ์ที่เล่น TikTok มา 10 เพิ่งหัดเล่นมาได้ประมาณ 10 กว่าวันเนี่ย ผมก็ได้สังเกตดูว่า หลายคลิปนะฮะ อยู่ดีคลิปผมก็ ล้านกว่าวิวนี่ผมก็งงเหมือนกัน เพิ่งหัดเล่น TikTok ได้ 10 กว่าวันเนี่ย หมายถึงตอนที่ไล่ล้านแรกนี่แค่ 7 วันเองนะฮะ แต่พอได้1,300,000 วิวนะฮะ แต่ หลังจากนั้นก็รู้สึกจะเอื่อยลงเรื่อยๆนะฮะแต่ก็มีมาเรื่อยๆคลิปดังกล่าวนั้นก็พูดโดนใจคนหลายคนคอนเทนต์มันดีแล้วก็รายละเอียดที่ผมพูดไปมันก็ คนส่วนใหญ่เจอแต่มันก็มีบางคนที่ก็คัดค้านมาบ้างผมก็ไม่ได้ใส่ใจฮะไม่มีใครพูดถูกทั้ง 100% ผมเองก็ พูดไปเรื่อยเปื่อยไม่มีสคริปต์นะฮะ วันนี้จะพูดเรื่องอะไรดีวะ เมื่อกี้ว่าจะพูด ผมมีหลายหลายหลายอันมากเลยที่จะพูดอย่างเช่น อย่าเชื่อคนที่วิจารณ์มวยวิจารณ์วิเคราะห์หุ้นวิเคราะห์อะไรพวกนี้อันนี้ไว้เป็นคลิปต่อไป แล้วก็จะวันนี้จะพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องการเป็นผู้จัดคิวจัดเวลาดีกว่า พวกพูดง่ายว่าสับราง นะ ไอการสับรางนี่นะจัดคิวเพื่อสับรางเนี่ยมีทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง อยู่ที่คนนั้นเขามี power แค่ไหนนะฮะ บางคนก็ เป็นผู้ชายก็จะจัดว่าวันนี้จะเจอกับคนโน้นจะเจอกับคนนี้อะไรเงี้ยก็พยายามสับรางให้ดีเพื่อให้มันสอดคล้องกัน แต่บางคนก็บางฝ่ายก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงก็จะจัดคิวไว้ เนี่ยวันนี้จะเจอผู้ชายคนนี้นะอีกวันก็จะเจอผู้ชายคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ฮะ อันนี้เขามี power พอที่จะจัดสรรได้ผู้ชายก็ทำนองเดียวกันไม่ต่างกันเพราะเป็นมนุษย์เหมือนกัน พูดง่ายว่า เวลา ในเรื่องจัดคิวเนี่ยก็มี แม่ไอ้สคริปต์นี้ <laughs> พูดยากงงเหมือนกันนะเดี๋ยว บางทีมันก็แบบว่า มีเรื่องถ่านไฟเก่าปนก็มี ไอ้เรื่องถ่านไฟเก่านี่ทุกคนอดีตทุกคนน่าจะมีหมดเลยนะแต่โดยมากถ้าสำหรับผู้ชายนี่ถ้าหมด จุดติดยากไอ้เรื่องถ่านไฟเก่ามันถึงว่า ตัวเองผู้หญิงถ้าฝึก ห่างหายไปแล้วอะไรประมาณนี้นะ แล้วคิดจะกลับไปหาคนเก่านี่รู้สึกจะยาก แต่ผู้หญิงนี่เขาเป็นคนจิตอ่อนไหวนะฮะ มักจะโดน ไอ้ผู้ชายก็เป็นประเภทอะไรนะนักล่าอยู่แล้วก็ตามตื้อตามจุดไฟแล้วเชาะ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  นะ เพื่อที่จะให้มันติด แล้วก็จะติดได้ง่ายมากเพราะสำหรับผู้หญิงนะฮะผู้หญิงนี่ถ้าเผื่อว่าโดนแฟนเก่าหรือโดนอดีต แฟนหรือสามีอะไรเนี่ยนะ มา มาพูดไงมาตื้อมาขอคืนดีอะไรประมาณเนี้ยถ้าเขาไม่เลวเกินไปมากนะหรือ ไม่ทำให้ชอกช้ำมากนะก็โอกาสจุดติดมีนะฮะ แต่ถ้าเผื่อว่า ผู้หญิงได้รับการกดดันมาแบบเจ็บช้ำน้ำใจมากแบบคล้ายๆ พูดกันหลายครั้งหลายหนจน เอือมระอาอย่างเงี้ยก็จุดติดยากแต่ถ้าตื้อดีๆก็มีสิทธิ์นะเพราะผู้หญิงเป็นเพศที่ใจอ่อนนะฮะ ก็จะกลับไปบ้างเป็นครั้ง บางครั้งนะฮะ แต่กลับไปก็อาจจะเจอปัญหาเก่าๆคราวนี้ถ้าโดนหลายๆครั้งนี่เขาไม่กลับเลยนะฮะเขาบายบายนะ แต่ถ้า สำหรับผู้ชายเนี่ย เป็นคนที่ เอาว่าไง ของเก่าถ้าผมมีปัญหานะฮะ เขาก็จะไม่เอาอีกแล้ว แต่ว่า ถ้าของเก่านั้น พูดง่ายว่าแต่ก็ยังมีทิ้งใยไว้ถ้าสามารถเรียกมากลับมาหลับมานอนได้อีกนะอย่างนี้ผู้ชายก็จะตื้อนะฮะก็จะมีตื้อบ้าง แต่ถ้าว่าคิดจะให้มากลับแบบถาวรเนี่ยก็คงไม่ฮะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ผู้ชายก็เป็นคนชอบของใหม่ๆอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะฮะ ไอ้พวกของเก่านะของสะคือผู้ชายไม่ชอบสะสมของโบราณเอาง่ายๆเดียว นอกจากไอ้ของโบราณที่แพงๆจริงอันนี้ถ้าเป็นคน รักจริงๆก็มีน้อยนะส่วนน้อยแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสะสมของโบราณนะฮะ ก็มันจะเป็นกลุ่มเล็กๆที่ชอบสะสมของโบราณนะฮะ แต่ถ้าของโบราณแบบมนุษย์นี่ รู้สึกไม่ค่อยมีคนสะสมเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นวัตถุอะไรพวกนี้เขาจะสะสม ไอ้เรื่องจัดคิวนี่ทั้งฝ่ายชายและผู้หญิงเก่งพอกัน นะฮะ พูดง่ายว่า วันนี้นัดกับนู่นวันนี้ก็นัดเตรียมไว้นั้นนัดไว้อันนี้อะไรประมาณนี้ บางคนที่ดูไม่ออกนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า มันก็จะ ผ่านไปได้ดีแต่ถ้าเจอคนที่ดูออกนะฮะ มันก็จะเกิดปัญหาอะไรนะหักล้างกันอยู่ พูดง่ายว่า มันก็มีความรู้สึกที่ไม่ดีขึ้นแล้วก็จะ โอกาสชวนทะเลาะมีมาก ถ้าคนไหนรู้มากนะฮะ พูดง่ายจับทางถูกไอ้พวกเนี้ยทุกข์ นะฮะแล้วรู้มากนี่ทุกข์หนักไม่ไหว เพราะงั้นถ้าทำใจได้ก็ห่างๆทำใจว่าจะทำใจล่มๆไว้ นะฮะ คิดซะว่าอะไรจะเกิดก็เกิดอะไรจะเกิดก็ช่างมันนะฮะ มันเป็น เรื่องที่แบบพูดง่าย ทุกคนมีอดีตทั้งนั้นนะฮะ ไม่ว่าฝ่ายไหนก็มีอดีตหมด แต่อดีตของคุณเนี่ย จะเคลียร์กันยังไงก็ ถ้าชอบ ก็สับรางไปสับมาไปมาเรื่อยๆ แต่ถ้าสับรางไปสับมาแล้วสบายใจ อันนี้สับไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ถ้าสับไปสับมาแล้วเครียด อันเนี้ยคิดให้ดีๆก็แล้วกัน ว่าคุณเห็นคนนั้นนะมีค่าไหม ถ้าคุณเห็นคนไหนมีค่านะ คุณต้องให้ความสำคัญกับคนนั้นนะฮะ แต่ถ้าคุณเห็นเขาเหมือนสายลมหรืออะไรประมาณนี้ ก็สรุปแล้วก็แสดงว่าคุณเนี่ยชิวๆ งานคุณชอบอยู่แล้ว การที่มีคนมาเจาะแจ๊ะเยอะๆแล้วคุณได้เป็นผู้แบบ เป็นเจ้าหน้าที่รถไฟคอยสับรางอะไรประมาณนี้นะ อย่างนี้คุณทำไปเลยครับ เพราะคุณทำแล้วคุณ รู้สึกคุณได้บริหารตัวเองมีความสำคัญอย่างงู้นอย่างนี้ ทำไปเลย เพราะอันนี้อยู่ที่คุณไม่ได้อยู่ที่อีกฝ่ายหนึ่งนะฮะ จัดไปแต่ว่า พูดง่ายว่า มันยังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องแตกหักกันนะฮะ มันต้องเจอกันได้รถไม่งั้นคำว่ารถไฟชนกันไม่มี นะฮะ แต่ถ้าไอ้รถไฟทุกขบวนที่ว่าจะชนกันรู้จักสับหลีกกันเองคือไม่ใช่คนจัดคิวเป็นคนสับหลีกให้นะ พวกเขาสับหลีกกันเองได้สับหลีกกันเองด้วยได้นะ อันนี้เขาก็ เป็นอีกข้อคิดหนึ่งผมยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่า ไอ้เขาคิดยังไงไอ้คนนั้นนะถ้าเขารู้แต่เขาปล่อยให้คุณจัดคิวไปอยากจะจัดก็จัดไปอะไรประมาณนี้ อยากสงสัยเนี่ยคนคนนี้เป็นคนยังไงเนี่ย ผมก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยนะ ว่าเขาคิดยังไง แล้วคุณอ่ะคุณคิดว่าเขาคิดยังไง คุณคิดว่าเขาคิดยังไงผมยัง คิดไม่ออกเหมือนกันนะ เอ๊ ไอ้คนจัดคิว ไอ้คนจัดคิว มันจะรู้ไหมว่า ไอ้คนที่โดนจัดคิวมันก็รู้เหมือนกัน อันเนี้ยนะแต่ เขา แล้วถ้าเขารู้ว่าไอ้คนนี้รู้นะ ไอ้คนจัดคิวจะรู้สึกยังไง อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน แปลกนะ วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรดีวะอ๋อถ่านไฟเก่าก็ได้วะ เอาถ่านไฟเก่า มาประสานกับเรื่องนี้ก็ได้ ไอ้เรื่องถ่านไฟเก่านั่นก็คือก็เปรียบเป็นอดีตเหมือนกันพูดง่ายว่า ทุกคนก็มีอดีตทั้งนั้น แต่ก็ ขอให้คุณ คิดตึกตองดูก็เลยว่าถ่านไฟเก่าที่ผ่านที่เข้ามาหาคุณแต่ละคนเนี่ย เข้ามาแล้วคุณคิดถ้าคุณเข้าไปหลายครั้งอย่างที่บอกเมื่อตอนต้นนะ คุณก็คงไม่เอาละเข็ดนะฮะ แต่ถ้าคุณยังพยายามประคองไว้รักษาไว้ก็อาจจะ ดูว่าเขามีผลประโยชน์ไหม ถ้าเขามีผลประโยชน์ต่อคุณก็พยายาม อย่าให้มันดับ <laughs> คุณก็อย่าให้มันดับนะฮะ ไอ้ถ่านไฟเก่าของคุณเนี่ยนะ เพราะว่ามันก็สมัยนี้เรื่องผลประโยชน์นี่มาก่อนนะฮะ จัดกล้องนะ ไอ้พวกผลประโยชน์เนี่ยมันมาก่อนเลย ดังนั้น บางคนคิดไว้สละตาเลย ไอ้นี่มาก็ดีไอ้นี่มาก็ดีไอ้สองคนนี้ใช้ได้ไอ้สามคนก็ดีไอ้สี่คนก็ยอด ถ้ามาช่วยได้ก็ จัดไป บริหาร ความสามารถของแต่ละคนไปไม่ว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงนะฮะ ผมก็อวยพรให้ ทุกคนเนี่ย อะไรที่มีความสุขคุณทำไปแต่ถ้าทำไปแล้วรู้สึกว่าโอ้โหอึดอัดแย่เบื่อ อะไรประมาณเนี้ยคุณก็ไปไต่ตองดูว่า ไอ้คุณสับรางรถไฟแต่คนคุณแคร์ความรู้สึกของใครบ้าง นะฮะ ถ้าคุณไม่ได้แคร์ใครเลยอันนี้ก็ ทำไปเลยทำไปเรื่อยๆนะฮะแต่เพราะว่าไอ้พวกนั้นไม่สำคัญ วันใดที่คุณเจอคนสำคัญเนี่ย คุณระวังนะฮะ ไอ้คนที่คุณคิดว่า ไอ้ว่าเขาเนี่ยสักวันเนี่ย มันก็อาจจะเป็นอะไรนะเหมือนกับย้อนสอนนะกลับมาที่คุณเหมือนกัน คุณจัดคิว ระวังเขาจัดคิวกลับบ้างก็แล้วกัน <laughs> โอเคนะเอาแค่นี้ก่อนไม่รู้ยาวแค่ไหนวะ โอ้ว้าว11นาทีมันจะได้เรื่องไหมเนี่ยยาวยาวกว่าทุกคลิปเลยนะเนี่ย เอาละสมปองมีเรื่องเล่าไว้แค่นี้เพราะรู้สึกว่าการผมเอาคลิปหลังๆผมนี่ไป นี่เกี่ยวกับเพลงเพลิงรู้สึก อะไรเหมือนกับคนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เรื่องเพลง ผมก็เลย เอามาเล่าต่อเลยแต่เล่ายาวอีกแล้วเนี่ยคราวนี้ โชคดีนะครับถ้าทนฟังได้ก็ฟังต่อไปนะฮะสมปองมีเรื่องเล่านะฮะ